หนึ่งในศัลยกรรมยอดนิยมของสาวๆนั่นก็คือการเสริมจมูกค่ะ วันนี้ตักจะมาให้คำแนะนำการเสริมจมูกด้วยเนื้อเยื่อเทียมค่ะ เนื้อเยื่อเทียมคือเนื้อเยื่ออ่อนสังเคราะห์ทางการแพทย์ ผ่านการวิจัยและผ่านการฆ่าเชื้อโรคทุกชนิด เนื้อเยื่อเทียมที่ใช้ในประเทศไทยตอนนี้ ผลิตจากประเทศเกาหลี ผ่านการรับรองจากอย.ไทย ปลอดภัยและถูกต้องตามกฎหมาย เสริมเนื้อเยื่อเทียมมีด้วยกันสามแบบค่ะ แบบที่หนึ่ง เสริมเนื้อเยื่อเทียมรองปลายจมูกค่ะ คือการนำเนื้อเยื่อเทียมเสริมรองปลายจมูกร่วมกับซิลิโคน วิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงทะลุของซิลิโคนได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดผังผืด ดึงรั้งปลายจมูก จมูกดูเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญนิ่ม จัดทรงง่าย แบบที่สอง เนื้อเยื่อเทียมหุ้มแท่งซิลิโคน คือการใช้เนื้อเยื่อเทียมหุ้มแท่งซิลิโคน ช่วยให้สันจมูกดูชัดเจน เรียบเนียน และป้องกันการเห็นขอบซิลิโคน ดูสมจริงและโด่งเป็นธรรมชาติ แบบที่สาม เสริมเนื้อเยื่อเทียมทั้งแท่งแทนซิลิโคน อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากใช้ซิลิโคนเสริมจมูก ช่วยแก้ปัญหาทุกทรงจมูก ไม่ว่าเสริมใหม่หรือแก้ เหลาทรงจมูกได้ตามความต้องการ กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวตามธรรมชาติ ลดผังผืด ลดการเบี้ยวเอียงน้อยกว่าซิลิโคน คิว แอนด์ เอ
เนื้อเยื่อเทียมช่วยแก้ปัญหาปลายจมูกทะลุไหมคะ
ช่วยได้ค่ะ เนื้อเยื่อเทียมนำมารองปลายช่วยลดความเสี่ยงปลายจมูกบางได้ค่ะ
เนื้อเยื่อเทียมไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในร่างกายเรา จะเป็นอันตรายไหมคะ
ไม่เป็นอันตรายค่ะ เป็นสารจากธรรมชาติ ไม่ก่อให้เกิดการติดเชื้อ ไม่ต่อต้านร่างกายมนุษย์ และปลอดภัยสูง
สามารถใช้กับเคสแก้จมูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เช่นกรณีปลายจมูกยุบ เนื้อเยื่อเทียมจะเติมเต็มส่วนที่ยุบค่ะ